รากฐานของความทุกข์ ความทุกข์คือภาวะของความไม่รู้ตัว เราทุกข์เพราะเราไม่รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ไม่รู้ว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่ ไม่รู้ว่าเรากำลังรู้สึกอะไรอยู่ หรือเรา กำลังขัดแย้งกับตัวเองอย่างต่อเนื่องในแต่ละวินาที การกระทำ อาจเป็นไปในทิศทางหนึ่ง ในขณะที่ความคิดไปอีกทาง และความรู้สึก ก็ไปอยู่ที่อื่น เราล้มเหลวต่อไป เราแตกออกเป็นสิ่งเสี่ยงมากขึ้นเรื่อยๆนี่คือความทุกข์ เราสูญเสียการหลอมรวม เราสูญเสียความเป็นหนึ่งเดียว เราเสียศูนย์ เป็นเพียงเส้นรอบวง และตามธรรมดานั่นเอง ชีวิตที่ไม่กลมกลืนก็จะเป็นทุกข์ โศกเศร้า เป็นภาระที่ต้องดำเนินต่อไป อย่างมากที่สุด เราก็อาจทำให้ความทุกข์นี้เจ็บปวดน้อยลง และมีนับพันวิธี ที่ช่วยคลายความเจ็บปวด มิใช่เพียงยาและเหล้าเท่านั้น แต่สิ่งที่เรียกกันว่าศาสนา ยังทำหน้าที่เช่นเดียวกับฝิ่น ศาสนา ทำให้ผู้คนมัวเมา และตามธรรมชาติแล้ว ทุกศาสนา ล้วนต่อต้านยาเสพติด เพราะศาสนาเอง อยู่ในตลาดเดียวกัน จึงต้องต่อต้านคู่แข่ง ถ้าผู้คนสูบฝิ่น พวกเขาก็อาจจะไม่เคร่งศาสนา และอาจจะไม่จำเป็นต้องมีศาสนา พวกเขาพบฝิ่นแล้ว แล้วทำไมจึงต้องสนใจศาสนาอีกเล่า และฝิ่นก็มีราคาถูกกว่า มีความผูกพันน้อยกว่า และถ้าผู้คนสูบกัญชา เสพ LSD หรือยาเสพติดที่ประณีตกว่านั้น แน่นอนว่า พวกเขาก็จะไม่เคร่งศาสนา เพราะศาสนานั้น เป็นยาเสพติดชนิดดั้งเดิมทั้งหมด ถึงแม้ว่าทุกศาสนา ล้วนต่อต้านยาเสพติดก็ตาม เหตุผลก็คือศาสนาเหล่านั้น มิได้ต่อต้านยาเสพติดอย่างแท้จริง เหตุผลก็คือ ยาเสพติดเป็นเพียงคู่แข่ง และแน่นอน ถ้าผู้คนถูกห้ามมิให้ใช้ยาเสพติด พวกเขาก็อาจจะติดกับดักของนักบวช เพราะในขณะนั้น จะเหลือหนทางอยู่เพียงทางเดียว นี่คือวิธีที่จะใช้ควบคุม ดังนั้น จึงมีเพียงฝิ่น ที่ยังคงอยู่ในท้องตลาด และสิ่งอื่นๆกลายเป็นเรื่องผิดกฎหมาย ผู้คนล้วนใช้ชีวิตอยู่ในความทุกข์ มีเพียงสองวิธีที่จะช่วยให้พ้นทุกข์ พวกเขาอาจกลายเป็นนักสมาธิที่มีความตื่นตัว ตระหนักรู้ และมีสติ นั่นคือสิ่งที่ยากลำบาก และจำเป็นต้องใช้ความกล้าหาญ หรือวิธีที่ถูกกว่านั้นก็คือ หาอะไรสักอย่างที่จะทำให้ไร้สติยิ่งขึ้นไปอีก เพื่อที่จะไม่ต้องรับรู้ถึงทุกข์นั้น หาสิ่งที่ทำให้ท่านไม่รู้สึกอะไรเลย หาสารพิษ หายาแก้ปวด ที่ทำให้ท่านไม่รู้ตัวเสียจนกระทั่งท่านสามารถหลบหนีเข้าไปในความไร้สติ และลืมทุกสิ่งเกี่ยวกับความกังวล ความเศร้า และความไร้ความหมายของท่าน วิธีที่สองนั้นไม่ใช่หนทางที่แท้จริง วิธีที่สองเพียงแต่จะทำให้ท่านเป็นทุกข์ได้อย่างสบายขึ้นเล็กน้อย ทนทานได้ขึ้นอีกเล็กน้อย สะดวกขึ้นอีกเล็กน้อย แต่มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวท่าน การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจะเกิดได้ก็ด้วยการทำภาวนาเท่านั้น เพราะการภาวนาคือวิธีเดียวที่ทำให้ท่านได้ตระหนักรู้ สำหรับข้าพเจ้าแล้ว ภาวนาคือศาสนาที่แท้จริงเพียงหนึ่งเดียว ที่เหลือทั้งหมด ล้วนแต่เป็นความเชื่อที่อิงแนวคิดผิดๆ นอกจากนี้ยังมีฝิ่นในชื่ออื่นๆอีก ตั้งแต่คริสเตียน ฮินดู โมฮัมหมัด ลัทธิเชน พุทธศาสนา เหล่านี้ล้วนเป็นเพียงชื่อที่แตกต่าง ภาชนะนั้นแตกต่าง แต่เนื้อหาล้วนเป็นเช่นเดียวกันทั้งหมด ล้วนแต่ช่วยให้ท่านได้ปรับตัวเข้ากับความทุกข์ ความพยายามของข้าพเจ้าณที่นี้ คือนำท่านขึ้นไปเหนือความทุกข์ ไม่มีความจำเป็นใดๆ ที่จะต้องปรับตัวให้เข้ากับความทุกข์ เพราะยังมีความเป็นไปได้ ที่จะเป็นอิสระอย่างแท้จริงจากความทุกข์ แต่นั่นล่ะ หนทางดูจะหนักหน่วง หนทางนั้นเป็นความท้าทาย ท่านจะต้องตระหนักถึงร่างกายของท่าน และสิ่งที่ท่านได้ทำกับร่างกาย วันหนึ่ง ขณะที่พระพุทธเจ้าทรงเทศนายามเช้า กษัตริย์พระองค์หนึ่งได้เข้ามาฟังธรรม กษัตริย์พระองค์นั้นประทับอยู่ตรงหน้าพระพุทธเจ้า และขยับพระบาทอยู่ตลอดเวลา พระพุทธเจ้าทรงหยุดเทศน์และทอดพระเนตรไปที่พระบาทของกษัตริย์ เมื่อพระพุทธเจ้าทอดพระเนตรไปที่พระบาทของกษัตริย์ แน่นอนว่ากษัตริย์จะหยุดขยับพระบาท เมื่อพระพุทธเจ้าทรงเริ่มเทศนาอีกครั้ง กษัตริย์ก็ขยับพระบาทอีก พระพุทธเจ้าจึงตรัสถามว่า เพราะเหตุใดท่านจึงทำเช่นนั้น กษัตริย์ตอบว่า เมื่อพระองค์หยุดเทศนาและมองมาที่เท้า ข้าจึงได้รู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่ มิฉะนั้นข้าก็จะไม่รู้ตัวเลย พระพุทธเจ้าตรัสว่า นี่คือพระบาทของท่าน แต่ท่านก็ยังไม่รู้สึก ถ้าเช่นนั้น ท่านอาจฆ่าคนได้โดยที่ไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ เหตุนี้เอง ผู้คนมากมายจึงถูกฆ่าโดยที่ฆาตกรไม่รู้ตัว หลายครั้งที่พอมาถึงชั้นศาล ฆาตกรยืนยันเสียงแข็งว่าเขาไม่ได้ฆ่า ในตอนแรกเคยคิดกันว่าฆาตกรเหล่านั้นโกหก แต่ภายหลังจึงได้พบว่าคนเหล่านั้นไม่ได้โกหก แต่พวกเขาอยู่ในภาวะที่ไม่รู้ตัว พวกเขาเดือดดาล ขณะนั้นพวกเขาโกรธมาก ถูกโทสะเข้าครอบงำ และเมื่อท่านอยู่ภายใต้โทสะ ร่างกายจะหลั่งสารพิษบางอย่างออกมา เลือดจะกลายเป็นพิษ การตกอยู่ภายใต้โทสะก็คือการเป็นบ้าไปชั่วคราว และบุคคลนั้นจะลืมเรื่องนี้ไปอย่างสิ้นเชิง เพราะเขาไม่รู้ตัวเลย และนี่คือชั่วขณะ ที่คนเราตกหลุมรัก หรือฆ่าคน หรือฆ่าตัวตาย หรือทำสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น ขั้นแรกของความตระหนักรู้ ก็คือการเฝ้าระวังกาย คนเราจะค่อยๆตื่นตัวถึงท่วงท่า การเคลื่อนไหวแต่ละอย่างได้อย่างช้าๆ และเมื่อท่านเริ่มตระหนักรู้ถึงกาย อัศจรรย์จะบังเกิด หลายสิ่งที่ท่านเคยทำก่อนหน้านี้จะหายไปเฉยๆ ร่างกายจะผ่อนคลายขึ้น สอดประสานกันมากขึ้น สันติอันลึกล้ำจะเริ่มเข้าสู่ตัวท่าน ดนตรีอันซับซ้อนจะก้องกังวานในกายท่าน หลังจากนั้นจึงเริ่มตระหนักถึงความคิด โดยเฝ้าระวังความคิดเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตาม ความคิดนั้นลึกซึ้งกว่าร่างกาย และแน่นอนว่าเป็นอันตรายมากกว่าเช่นกัน เมื่อท่านตระหนักถึงความคิด ท่านจะแปลกใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้นภายในตัวท่าน ถ้าท่านบันทึกทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชั่วขณะใดก็ตาม ท่านจะยิ่งแปลกใจและแทบไม่เชื่อว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นภายในตัวฉันหรือ ลองจดบันทึกดูสัก10 นาที ปิดประตู ใส่กุญแจ ปิดหน้าต่าง ไม่ให้ใครเข้ามาได้ เพื่อที่ท่านจะได้ซื่อสัตย์กับตัวเองอย่างแท้จริง และจุดไฟ แล้วโยนบันทึกนั้นลงในกองไฟ เพื่อป้องกันไม่ให้ใครอื่นมาล่วงรู้ หลังจากนั้น จงซื่อสัตย์กับตัวเองอย่างแท้จริง เขียนทุกสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาในสมอง อย่าตีความ อย่าเปลี่ยนแปลง อย่าแก้ไข แค่เขียนลงบนกระดาษให้เปลือยเปล่าดังที่เป็นจริง หลังจากนั้นอีก10 นาที จึงเริ่มอ่านที่เขียนไว้ ท่านจะเห็นจิตใจที่บ้าคลั่งอยู่ที่นั่น เราไม่ตระหนักว่าความบ้าคลั่งทั้งหมดนั้น วิ่งวนราวกับกระแสน้ำ และส่งผลต่อทุกสิ่งที่สำคัญในชีวิต ส่งผลกระทบต่อสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ ส่งผลกระทบต่อสิ่งที่ท่านไม่ได้ทำ ส่งผลกระทบต่อทุกสิ่ง และเมื่อรวมกันแล้ว นั่นคือชีวิตของท่าน ดังนั้น คนบ้าคนนี้จึงจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง และอัศจรรย์ของความตระหนักรู้คือ ท่านไม่จำเป็นต้องทำอะไรนอกเหนือไปจากตระหนักรู้ ปรากฏการณ์ของการเฝ้ามองจะเปลี่ยนแปลงเอง คนบ้าคนนั้นจะค่อยๆหายไปอย่างช้าๆ ความคิดจะเริ่มเข้ารูปเข้ารอยอย่างช้าๆ จะไม่มีความโกลาหลอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นจักรวาล และสันติสุขอันลึกซึ้งจะบังเกิดอีกครั้ง เมื่อร่างกายและจิตใจมีสันติ ท่านจะเห็นได้ว่าร่างกายและจิตใจจะปรับเข้าหากันได้เอง ราวกับมีสะพานเชื่อม ตอนนี้ร่างกายและจิตใจไม่ได้วิ่งไปคนละทิศคนละทาง ร่างกายและจิตใจไม่ได้ขี่ม้าคนละตัวอีกต่อไป เป็นครั้งแรกที่มีความสอดประสาน และความสอดประสานนั่นเองที่จะช่วยให้ท่านก้าวไปสู่ขั้นที่3คือเริ่มตระหนักรู้ถึงอารมณ์ ความรู้สึก ซึ่งเป็นขั้นที่ลึกที่สุดและยากที่สุด แต่ถ้าท่านรู้เท่าทันความคิดได้แล้ว นั่นเป็นเพียงอีกก้าวหนึ่งต่อไปเท่านั้น ท่านจำเป็นต้องใช้ความตระหนักรู้อย่างเข้มข้นอีกเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เมื่อเริ่มสะท้อนถึงอารมณ์ ความรู้สึก และสภาพจิตใจ เมื่อได้ตระหนักใน3ขั้นตอนนี้แล้ว ทั้งหมดจะรวมเป็นปรากฏการณ์เพียงหนึ่งเดียว และเมื่อปัจจัยทั้ง3รวมเป็นหนึ่ง ทำหน้าที่ร่วมกันอย่างสมบูรณ์ ราวกับส่งเสียงประสานกัน ท่านจะรู้สึกถึงบทเพลงของทั้ง3ปัจจัย ราวกับกลายเป็นวงออเคสตรา แล้วปัจจัยที่4จะเกิดขึ้น ซึ่งท่านไม่อาจสร้างขึ้นเองได้ แต่มันจะเกิดขึ้นเอง มันคือของขวัญจากความเป็นหนึ่งเดียว มันเป็นของขวัญสำหรับผู้ที่ทำได้ทั้ง3ขั้นตอนแล้ว และปัจจัยที่4นี้ก็คือความตระหนักรู้ขั้นสูงสุดที่จะทำให้คนเราตื่นนั่นเอง เราจะเริ่มรู้ถึงความรู้ตัวของตัวเอง และนี่คือปัจจัยที่สี่ นี่คือสิ่งที่ทำให้คนเรากลายเป็นพระพุทธเจ้า เป็นผู้ตื่นรู้ และในความตื่นรู้นี่เอง ที่เราจะได้รู้ว่า ความสุขสมบูรณ์แบบคืออะไร ร่างกายรับรู้ถึงความสุข จิตรับรู้ถึงความสุข หัวใจรู้ถึงความเบิกบาน ส่วนที่สี่ รู้ถึงความสุขสมบูรณ์แบบ ซึ่งเป็นเป้าหมาย และความตระหนักรู้ คือหนทางที่จะนำไปสู่เป้าหมายที่ว่านั้น